สบายดีสบายดีท่านผู้ชมทุกคนเด้อขอบใจห้าหมื่น subscribe เด้อท่านผู้ชมเด้อส่องน้องนาพาทัวร์เนาะเออมื้อนี้น้องนาก็เลยอยากขอบใจน้องเมย์เนาะและกะสิพาท่านผู้ชมไปเที่ยวร้านหรูๆพาน้องเมย์ไปกินอาหารหรูๆแซ่บๆโดดแถวบ้านน้องนาเนาะมาเบิ่งว่าสิเป็นร้านใดท่านผู้ชมตอนนี้ก็เดินทางไปเนาะก็บ่ไกลจากบ้านน้องนาปานใดเนาะเดินทางค่ำคืนนี้ก็เงียบสงบดีไปร้านหรูที่สุดร้านใดมาเบิ่งกันเลยร้านตามุนนั่นเอง
สบายดีท่านผู้ชมมื้อนี้น้องนาพามาฉลองเนาะแบบดินเนอร์นะแบบว่าสวีทที่สุดหาปิ้งแบะ
ฉลองห้าหมื่น sub เด้อท่านผู้ชมเด้อ
<laughs> ฉลอง แม่น นี่
<laughs> พาน้องเมย์มากินปิ้งแบะเนาะ
วิวมันก็ดี ดินเนอร์ปิ้งแบะ <laughs> มาเด้อมากินกันมาเบิ่งปิ้งแบะอยู่ลาวเด้ออยู่ไทยมีอยู่บ่ปิ้งแบะอยู่ต่างประเทศก็จะว่ากินบ่
น้องนา น้องนาก็บ่มั่นใจเนาะปิ้งแบะของมักเด้อแจ่วเพี้ยแซ่บๆเนาะ
แม่นไผเคย ไผเคยกินแด่ก็คอมเมนต์บอกให้เด้อแล้วก็หรือว่าไผแบบว่า อันยังบ่เคยกินเทื่อก็คอมเมนต์บอกแด่จะได้เว้ารสชาติกลมกล่อมกลมกล่อมมาให้ฟัง
อันนี้ก็แม่นเขยลาวเนาะเขยลาว
เป็นหยังน้องนามาฮ้องเคยลาว
เอาคนไทยเพิ่นอ่านเป็นเคย
บ่
เด้เป็นแบบตัวคอแท้ๆเป็นตัวบ่เด้
อื
คันว่าน้องนาก็เอิ้นเบียร์ลาวเออ
ม มันไม่ใช่นะเคยลาวมันว่าเบียร์ลาว
ตัวบอแบะเด้อท่านผู้ชมเด้อบ่แม่นตัวขอไข่เนาะตัวบอแบะมาเด้อ
มื้อนี้บรรยากาศดีเด้อท่านผู้ชมเพราะว่าฝนช่วงแลงๆนี่ตกแรงเนาะแต่ว่าตอนนี้ฝนเซาแล้วอากาศก็เย็น
ปิ้งแบะแคมทางเนาะเด้สาวๆตอนนี้ก็คือจั่งฝนสิตกเด้อท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวเราสิย้ายเข้าไปนั่งทางในเนาะกินไปก่อนฟังฝนไปนำเนาะนี่หม้อร้อนท่านผู้ชมบรรยากาศดีๆหม้อร้อนนี่หม้อร้อนน่ะหม้อร้อนแบ้เด้อเพิ่นจะใส่ผักผักนางเลิศเนาะนี่ก็ซี้นซี้นจุ่มใส่หม้อร้อนแบ้แคมทางเด้ออันนี้ก็ปิ้งแบ้เนาะที่สุกแล้วจ้ำแจ่วแซ่บๆโลดนี่นี่จ้ำแจ่วนี่ผักผักจุ่มผักจุ่มอันนี้ผักกับผักกับกินกับปิ้งแบ้เนาะอืมมาเด้อมาเด้อมาเด้อท่านผู้ชมกินนำกันเด้อปิ้งแบ้แคมทางน้องเมย์เป็นจั่งใดน้องเมย์โอเคอยู่บ่ร้านนี้
เย็นสบาย โอเคหอมดินเนอร์มาเด้อ
เออหอม <laughs> เด้บรรยากาศเงียบสงบดีเนาะ ฝนตกเด้อบ้านน้องนาเนาะ ฝนตกสามสี่มื้อเรียนเลยท่านผู้ชมบ้านท่านผู้ชมเป็นแนวใด เด้บรรยากาศดีดี หาดกระตูบน้อยๆแต่ว่าหม้องน้องนานั่งบ่ได้มุงหยังเนาะหม้องน้องนานั่งเนาะเป็นโปร่งๆแบบนี้เลย อืม ฉลองห้าหมื่นซับเด้อท่านผู้ชมเด้อ
กัน
น้องนานา น้องนานานา โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกให้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายให้ฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่หลายใจ เด้อคนงามเอ๋ยเด้อคนงามเอ๋ย ก็จังว่าอ้ายนี่ฮักเจ้าแฮงเด้ออ้ายนี่แพงจะมาแต่โดนแล้วฮู้อยู่ติว่าอ้ายนี่คิดจั่งใดจากสายตาที่มันส่อแวว แอวและอ้ายสิแอวเจ้าทุกวันสอและอ้ายสิสอเจ้าทุกคืนจนกลัวว่าเจ้าสิฮับเอาคนขี้ดื้อจึงอ้ายไปเป็นแฟน โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกให้แน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายให้ฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่หลายใจ เด้อคนงามเอ๋ยเด้อคนงามเอ๋ย สอยสอยแล้วพี่น้องฟังสอย ผู้สาวส่ำน้อยคือเป็นตาฮักแท้ล่ะ ผู้บ่าวจั่งข้อยสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ จะมาเป็นไผอีแม่อ้ายนี่ส่องอ้ายได้แยงเจ้ามาแต่โดนอ้ายได้มองอ้ายนี่สนเจ้ามาโดนแล้ว อยากสิเป็นลูกเขยของพ่อกับแม่เจ้า โอ้ยน้ออันผู้สาวผู้เจ้างามบาดใจบอกอ้ายแน่ได้บ่ว่าค่าดองเจ้านั้นมันเท่าใดอ้ายสิให้อีพ่ออีแม่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอบอกกับอ้ายให้ฮู้ได้บ่ถึงอ้ายบ่รวยถึงอ้ายบ่หล่อแต่ว่าอ้ายก็บ่หลายใจ เด้อคนงามเอ๋ยเด้อคนงามเอ๋ย
น้องเมย์แซ่บแฮงเนาะ จัดมาชุดที่สามท่านผู้ชม ชุดที่สามเด้อ ปิ้งแบ้เพิ่นว่า บ่ได้กินโดนแล้วเพิ่นว่า น้องนา ห้าหมื่นซับเอาเต็มที่ก่อนนะมื้อนี้เพิ่นว่า อืม มาเด้อมาเด้อกินนำกันเด้อท่านผู้ชมเด้อ อ่ะ แซ่บหลายเด้อร้านนี้เด้อท่านผู้ชมเด้อ กินยามใดก็แซ่บคือเก่าเนาะ สุดท้ายนี้ก็ อยากขอบใจท่านผู้ชมเด้อ ขออวยพรชัยให้ท่านผู้ชมที่เบิ่งติดตามชมช่องน้องนาอยู่เนาะ ก็ขอให้ท่านผู้ชมอายุมั่นขวัญยืน มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เฮงๆรวยๆ ซื้อหวยซื้อเบอร์ซื้ออิหยังก็ ให้สมหวังสมดังใจปรารถนาทุกอย่างทุกสิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อ